สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะได้นำพาทุกท่านไปเที่ยวชม สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าซางงามนะครับ วัดป่าซางงามตั้งอยู่ที่ตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับ ตามประวัติวัดแจ้งว่าสร้างประมาณปีพุทธศักราช 2380 เดิมเป็นวัดร้างมาก่อน ต่อมาครูบานันทาธุดงค์มาจากเมืองยองหรือ 12 ปันนา เป็นผู้ทำการบูรณะก่อสร้างขึ้นครับ เมื่อท่านผ่านซุ้มประตูเข้ามา ท่านจะพบกับหอธรรม หรือที่เรียกว่าหอพระไตรปิฎกครับ จุดเด่นของหอธรรมนี้คือความเก่าแก่ อายุอานามก็คงไม่ต่ำกว่า100 ปี ดูจากพุทธศิลป์น่าจะเป็นพุทธศิลป์แบบล้านนาโบราณ ไม่ตกแต่งมาก แต่สัมผัสได้ถึงความขลังถึงพลังแห่งความศรัทธา หอธรรมนี้จะเป็นที่บรรจุคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาต่างๆ เช่นคัมภีร์ใบลาน คัมภีร์ทำด้วยกระดาษสา หนังสือพระไตรปิฎก และหนังสือธรรมะอื่นๆที่สำคัญเป็นต้นครับ พระวิหารของวัดเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนขนาดใหญ่ สถาปัตยกรรมล้านนาชัดเจน เพราะโครงสร้างหลังคาลาดต่ำซ้อนกันสองชั้น หน้าบันวิจิตรงดงามด้วยลายพันธุ์พฤกษาอ่อนช้อย และเมื่อเดินเข้าพระวิหาร ซึ่งก็จะเรียกกันว่าพระวิหารพระเจ้านั่งดิน ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ คือภายในพระวิหารหากดูเผินๆก็จะมีพระประธานองค์สีทองประดิษฐานอยู่ เป็นปางมารวิชัยหรือชนะมารหรือสะดุ้งมาร เป็นพระพุทธรูปปางหนึ่งอยู่ในพระอริยบทนั่งขัดสมาธิพระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำลงที่พระชานุ นิ้วพระหัตถ์ชี้ลงที่พื้นธรณี ในคราวที่พระองค์ทรงเอาชนะมารได้ ตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือที่เรียกว่าโพธิบัลลังก์ตามตำนานในพุทธประวัติ แต่ความพิเศษอยู่ตรงนี้ครับ ใต้ฐานพระประธาน ในพระวิหารจะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ภายในจะมีการต่อหลอดไฟเพิ่มความสว่างในการมองเห็นด้านใน มีลักษณะเหมือนอุโมงค์หากมองเข้าไปจะพบกับพระพุทธรูปเก่าสององค์ครับในปางประทับนั่งอยู่บนดินซึ่งน่าจะเป็นที่มาของคำว่าพระเจ้านั่งดิน คำว่าพระเจ้าภาษาถิ่นเหนือหมายถึงพระพุทธรูปนะครับพระเจ้านั่งดินนี้เป็นพระพุทธรูปโบราณประทับอยู่บนดินไม่มีแท่นชุกชีเหมือนพระพุทธรูปองค์อื่นๆสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงธนบุรีหรือสมัยพระเจ้ากาวิละสร้างเวียงป่าซางพุทธศาสนิกชนมีความศรัทธาเชื่อว่าพระเจ้านั่งดินมีความศักดิ์สิทธิ์ใครได้บูชากราบไหว้จะพบแต่ความสุขความเจริญครับ และถ้าหากเดินผ่านซุ้มประตูบริเวณหน้าพระวิหารทางด้านขวามือก็จะมี มณฑปประดิษฐานพระพุทธรูปให้เราได้สามารถกราบไหว้สักการะบูชากันด้วยครับ ถัดเข้ามาทางด้านในนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของพระอุโบสถ และด้านข้างของพระอุโบสถนะครับก็จะเป็น พุทธอุทยาน ในที่นี้จะมีการตั้งแสดงพระพุทธรูปปางต่างๆเช่นปางสมาธิ ปางนาคปกปางปรินิพพานสวยงามมาก เป็นจุดที่แสดงให้เห็นถึงความงามของพุทธศิลป์และพุทธลักษณะของพระพุทธรูปปางต่างๆได้เป็นอย่างดีรวมถึงจะมีรูปปั้นของ นักษัตรประจำปีเกิด วางเรียงรายให้ได้ชมกันด้วยครับ และถัดจากพุทธอุทยานก็จะเป็นที่ตั้งของวิหารแก้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม ภายในและภายนอกวิหารเป็นสถาปัตยกรรมสร้างใหม่ร่วมสมัยเสาทุกต้นประดับด้วยกระจกแก้วระยิบระยับสวยงาม บริเวณด้านหน้าพระวิหารนี้จะมีรูปปั้นพญานาคตัวใหญ่สีเงินขดด้านซ้ายขวา ทางเข้าพระวิหารครับ พระวิหารสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ประถมเป็นพระวิหารแก้วทั้งหลังครับสวยงามมากบริเวณด้านใน จะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ประถม ให้เราได้สามารถกราบไหว้สักการะบูชาเป็นมงคลชีวิตครับ และด้านหลังพระวิหารก็จะเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์ทองทั้งองค์ สวยงามมาก ด้านบนสุดจะมียอดฉัตรสีทอง หากเดินทางมาเยี่ยมชมในช่วงบ่ายๆ องค์พระเจดีย์จะสะท้อนกับแสงของแดดที่มากระทบดูเด่นสง่าสวยงาม น่าศรัทธา โดยหากท่านมาแล้ว อย่าลืมกราบสักการะขอพรให้ได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองและครอบครัวครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ และก็อย่าลืมติดตามกันต่อในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับท้ายนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ